Chapter 1 Midtown ลาดพร้าว 24 คอนโดสไตล์ loft ใจกลางเมือง อยู่บนถนนลาดพร้าว 24/1 อยู่ห่างจาก MRT ลาดพร้าวไม่เกิน 100 เมตร ตรงนี้เป็น interchange กับสายสีเหลืองด้วยนะครับ ก่อนอื่นจะพาไปชมทีเด็ดของที่นี่ คือพื้นที่ส่วนกลางแบบจัดเต็ม ครบถ้วนทุกความสะดวกสบาย แบบ Sky Facility ทั้งสระว่ายน้ำระบบเกลือ Lounge Fitness Steam Room Home Theater รวมอยู่ที่นี่ชั้นนี้ทั้งหมดเลยนะครับ ในส่วนของที่จอดรถจะเป็นตึก 7 ชั้นแยกออกมา มีทั้งสนามเทนนิส ห้องสมุด และสวนนั่งเล่น ไว้ให้บริการอย่างกว้างขวางและสะดวกสบาย และในส่วนของล็อบบี้ชั้น 1 ก็เป็นสไตล์ loft เพดานสูงโปร่งแบบ double volume ตกแต่งไว้อย่างสวยงามลงตัวทั้งโต๊ะโซฟาผนัง ต้นไม้ และพื้นที่ที่กว้างขวาง สำหรับยูนิตที่เราจะพามาชมในวันนี้อยู่ที่ชั้น 16 ห้อง 211 เป็นห้อง one bedroom ขนาด 30 ตารางเมตร ซึ่งตกแต่งในสไตล์ Loft Luxury ไว้อย่างจัดเต็ม และลงตัวทั้งพื้นผนัง built-in เฟอร์นิเจอร์ ทุกอย่างครบครัน เรียกได้ว่ายกกระเป๋าเสื้อผ้าเข้าไปใบเดียวก็พร้อมอยู่ได้เลยนะครับ พื้นที่ในส่วนของระเบียง เป็น city view โล่งๆ เนื่องจากไม่มีตึกสูงอยู่แถวนี้เลย มาพร้อมกับราวตากผ้าที่สามารถยืดได้หดได้ และยังมีพื้นที่เพียงพอสำหรับใส่เครื่องซักผ้าหรือจะจัดสวนก็ได้นะครับ ตรงนี้เป็น built-in ชั้นวางทีวีที่ได้ผสมผสานแนว loft และ luxury ไว้อย่างลงตัว พร้อมช่องเก็บของจำนวนมาก มาต่อที่ห้องนอนกันเลยนะครับ ซึ่งทางเราได้ติดตั้งประตูบานพับ ซึ่งเป็นการผสมผสานกันระหว่างเหล็กและกระจกโปร่งทำให้ห้องดูโล่งโปร่งสบาย ถัดจากเตียงนอนเดินมาตรงนี้ก็จะเป็นตู้เก็บเสื้อผ้า ทางเดินแบบ walk-in closet นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำ ซึ่งเป็นห้องน้ำที่เต็มไปด้วยฟังก์ชันการใช้งานไม่ว่าจะเป็นชั้นวางของอ่างล้างหน้า กระจก แยกโซนเปียกโซนแห้ง เครื่องทำน้ำอุ่น สำหรับด้านหน้าห้องน้ำก็ตกแต่งด้วยไฟอย่างสวยงามพร้อมทั้งราวเอาไว้ตากผ้าได้ด้วย ห้องดูโปร่งโล่งสบายมากๆเลยนะครับ ตรงนี้เป็นโซนในส่วนของหน้าห้องนอนนะครับ ซึ่งเป็นโต๊ะอเนกประสงค์และชั้นวางของสามารถที่จะนั่งทำงาน โดยรับแสงธรรมชาติจากประตูฝั่งระเบียง สำหรับโซนนั่งพักผ่อนหรือนั่งดูทีวี ตรงนี้ผนังจะตกแต่งไปด้วยรูปธรรมชาติและส่องไฟเพื่อเพิ่มความโดดเด่น พร้อมกับโซฟาที่สั่งตัดพิเศษ และโซนฝั่งหน้าห้องที่เปิดมาก็เจอกับตู้เย็นและชั้นวางของ สำหรับประตูฝั่งระเบียงตกแต่งด้วยมู่ลี่สไตล์ loft ซึ่งสามารถที่จะเปิดและปิดได้ตามที่เราต้องการ และนี่ก็คือทั้งหมดของห้อง 211 ชั้น 16 กับ Chapter 1 Midtown ลาดพร้าว 24 คอนโดสไตล์ loft ใจกลางเมือง กับห้อง One Bedroom ขนาด 30 ตารางเมตร ที่ตกแต่งในสไตล์ Loft and Luxury ไว้อย่างลงตัวและเพียบพร้อมขนาดนี้ ใครสนใจเป็นเจ้าของคอนโดในยูนิตนี้ สามารถติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะครับ